สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแบนุกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่ค่ะ พี่พี่ๆเรียกให้ไปร้านเสียเส้นนะคะ ในเช้านี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับร้านของแอดชิด
หยิบเลยหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลย
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย
หยิบเลยค่ะหยิบเลย ใครจะกินอะไรหยิบเลยค่ะ
ลำบุก
โอ้ FC มา
วุ่นวายกันมาก
เลยค่ะหมดเลยย่า
เอาหยิบเอาเลยเนาะเจ้าบอกว่าบริการด้วยตัวเองเขาก็บริการด้วยตัวเองเนี่ยเขาไม่ได้ให้เจ้ายกเด้อเออเขาบริการด้วยตัวเองเนาะเดี๋ยวนี่มาน้องมาได้แล้ว
มีอะไรบ้าง
มีมีไม่เย็นตาโฟมี
เอาอะไร
ใช่
มี FC เหมามาม่า
เหมาทั้งลังเลยเหรอคะ นี้เอาได้หมดในลังก็เอา
ใช่เหมาทั้งร้านเลยเหมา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 หมดเลย
เหมาทั้งร้าน ป๊าดหลังจากที่เปิดร้านได้วันที่สามขายดิบขายดี
เราเอาอันนี้ดีกว่าเอาอะไรค่อยแบบไม่ได้เคยกินแล้วกินแบบไหน
อืม
แบบไหนอร่อย
เหมาหมดร้าน
เอาแบบนี้ล่ะ
หยิบหยิบ
เพชรบอก
เจ้าบอกเหมาทั้งร้านเขาก็ยกเอาตัวเนาะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออเหมาทั้งร้านแม่
แบบไหน
ไม่เจ้าว่าเด้อ
เดี๋ยวต้องถามอีกรอบก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ
เจ้าว่าเหมาทั้งร้านแม่
ต้องถามอีกรอบเพื่อความชัวร์
ยกเอาแล้วเนาะ
เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าเรื่องจริงไม่จริงตอนนี้เสียงแตก
ขายดิบขายดีมากเลยครับ
เหมา
อันนี้
เหมาเหมาหมด
เส้นเหมือนเส้น
เหมาหมด
ใจใจ
เหมา
เอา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 เหมาเหมา
อีหยังอีหยัง
เดี๋ยว
เหมา
เดี๋ยว
เอาคนเหมาแล้วบริการด้วยตัวเองเจ้าบอกอยู่เอสซิ
เหมา เหมา
ใช่
อ่าเลือกเอาเลือกเอา
เอาเจ้าบอกเหมาเนาะ
อ่าอันนี้ลูกด้วยไง
ขอรูปหน่อย
เหมาเหมาครับเหมา
จ้าเอาไปลูกด้วย
หมดแล้วรอดแล้ว
เหมาครับ
เหลือไว้ให้ผมหน่อยเด้อจะกระปุกเด้อ
เหมามาทันแล้ว
เจ้า
ไม่ได้
เอาสองหรือเอาอันเดียว
นู่นในหลังกันน่ะ
ร้านแตกค่ะ ร้านแตกขายดิบขายดี
เอาเอาคุณละคนเหมาแม่ก็หยิบแต่โยหยิบนางรำ
พี่แอนพี่แอนรู้ได้ยังไงว่าพี่ชิดแกแจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
นางรำมาทำอะไร
FC ก็เรามาถ่ายคลิป FC ด้วยกัน
นางรำรำเก้าโมงไม่ใช่เหรอคะ
จ้า อ่า
นางรำลำเก้าโมงครับตอนนี้
ทำไมนางรำมามุงกันอยู่ตรงนี้คะ
ตอนนี้โอ้โ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห
FC นางรำ
ร้านแตกแล้ว
นางรำผิด
ได้ไหมนี่
ร้านแตกแล้ว
เวลาครับ
โอ้ร้านแตกแล้ว
หมดยังหมดยัง
นางรำเก้าโมงนี่มันเก้าโมงนางรำอยู่นี่อยู่เลย
หมดยัง FC เหมาหมดแล้ว เอาอะไรอ่ะเรา
ใส่ถุงกินน้ำหมดเลย
ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนาะ
FC ครับไปแล้วครับ
เอาเอาคนละกระปุกใช่ไหม
คนละหนึ่งกระปุกค่ะยายสมอนคนละหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวมันมีดอยู่พี่เต้ย
ไหนไหนไหนย่า
เจ้าคือไปเอายายสมอนเอาสาม
โวนตีดูอยู่
เขาให้เอาคนละหนึ่งกล่อง
เอ้ย
เราก็เอาสอง
เต้กินมันมันหาเต้
พอแล้วอันเดียวก็พอแล้ว
เออเออเออ
ฮะ แซ่บหมดนั่นแหละแซ่บหมดเลยเอานี่ก็ได้อะ
โอ้อันนี้เป็นข้าวต้ม
อันนี้เออแซ่บอยู่
คนละ
ข้าวต้มไหมข้าวต้มไหมข้าวต้ม
เอาคนเอาคนละหนึ่งเอาไว้เผื่อยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ด้วย
เออ ฮะ
ไอ้นั้นน่ะเขาเรียกว่าเขาว่าหมดร้านต่างหาก
เอาเผื่อเผื่อลูกหลานอยากกินข้าวต้ม
ช่องนะ
จ้า อันนี้เอาคนละ
เอ้า
คนละหนึ่ง
ช่อง
อันนี้เผื่อพี่ adisorn นะคะ
โอ้
พอดีคนละหนึ่ง ก็ต้องเหลือไว้ให้อ่าช่องอื่นด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อ FC ด้วยเนาะ
โอ้นะคะ
ฝาก
ฝากให้ผม
ให้ผม
โอ้แน่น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 ต้องถอยมาก่อน
แน่นมากแน่นมาก
แกงเขียวหวานก็อร่อยนะ
คึกคักมาก ดูเจ้าของร้านปฏิกิริยาจะว่ายังไง
อะไรอีก
มะม่วงนะมะม่วง
ใช่เอาเสื้อเอาเสื้อมาโต่งเอา
ฮะ
เอาเสื้อมา
โอ้ยบ่ได้เสื้อมันรัดรูปอยู่
กันนางรำไปรำกัน
ไปได้เวลาล่ำเราพากันไปล่ำ
เออสรุปแล้วเก้าโมงนี่จะลำไหมฮะ เจ้าภาพอยู่นู่นแล้วนะ
มีมีคนมีคนตามให้ให้มา มาเอามาม่าก็เลย
โอ้ ต้องรีบก่อน
เพ่นกันเลย
อืม
ใช่
ผมเห็นนางรำนี่วิ่งมาก่อนจะมีงาน
โซฟาโซฟาไปเอาโซฟาไป
ครับ
เอาขึ้นแล้วแกบอกไม่ได้มัน
นี่นี่กระติกน้ำร้อนเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เอาเอาเอาตีน้องก็เอาน้ำพริกก็เอาน้ำพริกก็เอา
เอาละครับผมรู้สึกว่า
ยายยายยายเปลี่ยนเลยยาย
เออวุ่นวายกันมากค่ะตอนนี้
ร้านอาชีพแตกแล้ววันนี้
โอ้แตก
ร้านแตกแตนขายดิบขายดี
เต็มไม้เต็มมือกันทุกคนครับ
ไอ้ชิด ร้านเจ้าน่ะอย่าเปิดแต่เช้าข่อยนอนมาหลับไงอุ่นไหวแต่เช้าเลย
อะไร อะไรนะ
ข่อยนอนมาหลับเจ้าเปิดเช้าโพด
มันดังใช่ไหม
เปิดเศร้าโพดเลย
เสียงมันดังใช่ไหม
ร้านนี้ไม่จำกัดเสียงนะครับ
ไม่ไม่จำกัดอ่า
ไม่จำกัดเสียงก็ถูกต้องแล้ว
เสียงอืมไม่จำกัดเดซิเบล
ครับผม
เออ เอาเต็มที่
เต็มที่
ไปในบ้านไปในบ้าน
ครับผม
เอา
เรียนว่า
เหมาครับเหมาครับเหมา
มาในบ้านมาแม่
เจ้าของตลาดมาแล้ว
เมาเมาเมา
อ๋อเจ้าของตลาดจ่ายค่าเช่าแล้วครับผม
พี่หนึ่งเมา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 
ของตลาดเชื่อไหม
จ่ายค่าเช่า
จ่ายแล้ว
เจ้าของ
แล้วครับ
จ่ายแล้ว
ตลาด
จ่ายแล้ว
เชื่อไหม FC เหมาหมดร้านเลย
เหรอ
เหมาหมดเลยใช่ค่ะ
เช้านี้คือมาม่าโดนเหมาไปหมดร้านแล้วพี่
เหรอ
ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่แกมาจากระยอง
ระยอง
โอ
อ๋อ FC มาจาก
้
มาแกบอกว่าเหลือเท่าไหร่ชิดมาสั่น
ระยอง
แต่ว่านางรำ
แม่เอาหมดเลยแล้วก็แจกทุกคนไปเลย
นางรำมีรำเก้าโมงแต่อยู่นี่หมดเลย
เออนางรำบุกร้านเลยพี่
ครับเหมาครับ
นางรำบุกร้าน
นะ
ก็ว่าหายไปไหนนี่
ใช่
ดูดูดู
ดูย่าดูย่า
นะ FC นะนี่
เดินชี้แบบว่า
ถึงว่าทำไมนางรำมากันเต็มเลย
โอ้โหนี่เต็มเลย
เออ
ให้คนละเท่าไหร่คนละสอง
พี่เห็นก็เดินมากันเป็นขบวนเลยอะ
กล่องเหรอ
อันนี้อ่าเอดมินสองคนครับ
ไปไปไป
อ๋อ
คนละหนึ่งกล่อง
ก็
อ๋อคนละหนึ่งกล่อง
ใช่ พี่หนิงหยิบเลยค่ะ
เอาเด้อครับ
ก็คือ
เดี๋ยวหยิบ ขอบคุณครับ
คุณแม่คุณแม่ไปคุณแม่บอกไปว่า
อ่าเลย
เอาไปกินตอนเที่ยง
โอ้โอเคเพราะว่าเขาเหมาแล้ว
พี่เอง คุณแม่ท่านบอกไว้ว่า ก็ถ้าแจกยูทูบเบอร์เราแล้วก็ที่เหลือก็ไว้ให้ FC ถ้าถ้ามาใครจะซื้อนี่ก็เราไม่ต้องขายก็คือให้
อ๋อ โอเค
FC ได้ทานไปเลย
อ่า
กินฟรีทั้งวัน
เออกินฟรีทั้งวันจนหมดนี่แหละจนหมดร้านไอ้มาม่าหมดร้านนะ
พี่เต้ยหยิบเอาเลยเหรอครับครับ
พี่ชิด
เดี๋ยวพูดไม่ชัดเดี๋ยวมันจะมีคนหาเรื่องอีก
ครับเหมาแล้วครับเหมาแล้วครับ
พี่ชิดเติมน้ำได้เลยใช่ไหม
กินฟรี จนมาม่าหมดร้าน
ยังยัง
พี่ชัยยังเหมาอยู่ตอนนี้นะ
โอ้
พี่นวัดเขาให้หยิบ
เอาเหมาไปอีกแล้ว
เออวุ่นวายมากตอนนี้
เอาอีกแล้วอ๋อมันมันไม่หมดมันมันเขาเอาหมดแล้วไงผมยังไม่ได้เห็นไหมน่ะนี่ผมเอาลังเดียวพอ
เอ อ
เป็นสร้างตายนะพี่
เอาลัง
คนละอันคนละอัน
โอ้ FC
คนละอันมันไม่อิ่มหรอก
เอาเอาให้ ด้วยเด้อ ตัวใหญ่ก็สองตัว
ตัว
โอ้โห
อะไรผมว่ามัน
เอาไปยี่สิบสามสิบไปแล้ว
บอกไปป่ะ
นางรำบุกร้านนะครับ
เยอะนะ
เร็วๆนี้แน่นอน
ดูครับ ดูครับ
หนีบสองถือหนึ่งเอาไปอีกครับเอาไปอีกครับ
เหมา อีกสอง
นี่
จัดไปเย้
โทษด้วยครับ
จัดไป
แล้วก็ไอ้
นี่
แม่ตนยาของ
เอาตัวเล็กๆทำไมต้องสามอันนะ
ก็คือเราก็เลยแจกแจกเออเราก็แจก
แสดงว่าตอนนี้หมด
เผื่อลูกด้วยอ่า
เอาไปเผื่อเผื่อเผื่อเขามาไม่ทันไง
เอาเบื่อเข้ามา
หมดแล้ว
ดูพี่ชัยไงดู
หนักเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก
พี่ชัยหนูรอบสองแล้วนะ
โอ้รอบสอง
เอาไปเพื่อถุงทองเหรอ
ถุงทองถุงทองก็ออมเงินอีก
เออถุงทองออมเงินเนาะสมาชิกเยอะ
โอ้
โอ้โห
ทัวร์บนลงบอกครับว่าเอาหลายแอะ กินเหมือนอยู่อะให้บอก FC คือเขากลัวเขากินเยอะแล้วมันจะเป็นแบบวันนั้น
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวร้านแอดแอนนะคะ FC เหมาหมดแล้วนะคะ
เหรอ
วันแรกที่เปิด เพราะฉะนั้นทุกคนจะกินอะไรก็กินเลย
เอา
โอ้โห
นะคะ
แต่ว่าตอนนี้
เนี่ย
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้ของยังไม่มี
แต่ยังไม่มี ยังไม่มี
โอ้
ไปกิน
โห
รอก่อน
อะไรคะ
ยังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอเปิดก่อน
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ยังไม่เปิดร้านเลยจ่ายเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เอ้า
โอ้เดี๋ยวรอ
แล้วจะกินอะไรไม่มี
เปิดได้ละมั้งเปิดได้ละมั้ง
อ่า อันนี้ถือว่า
ไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ
เสียแล้วใช่ไหมครับร้าน ร้าน
ร้านแอดชิดแตกแตนมากเลยนะคะ FC ทุกท่าน เจียวจ้าวเจียวจ้าว
ก็ นะครับ FC จากระยอง
ให้พวกเราได้ทานนะคะก็
ก็
นะครับ
ของ
ความสวยงามเนาะ
ร้านแอน
เออ
อยู่ดีมีสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่เจ็บแม่จนร่ำร่ำรวยๆนะคะ
คือตอนนี้เรามองว่าของมัน มาก ครับ อย่างของมัน
ว้าวดูพี่
ทุกวัน
พี่
แล้วมีสุข
FC เดียว
พี่ชิดคะ
ครับใหม่ๆ นี่เลยครับ
แล้วเราสามารถมาเติมน้ำได้ตลอดทั้งวันเลยไหม
ไปเหมาร้าน
ได้ครับเติมน้ำได้เนี่ย
แล้วของเจ้าอ่ะ
ไปเหมาร้านทางโน้นบ้างก็ได้นะครับ
น้ำร้อนมันมัน
เจ้ากินอะไรเจ้ย
คือถ้าถ้าสมมติว่าเนี่ยมันมีอยู่เนี่ย ใครอยากกินก็
อืม
ไอพริกเผาไม่เคยกิน
มาหยิบกินได้เติมน้ำร้อนได้
ครับผม
อืม
เงินเงินก็ไม่ต้องจ่ายนะ
เพราะว่า เรา
เจ้ากินเผ็ดได้ไหม
เราขาย
เพราะว่าบริการตัวเอง
หรือกินเย็นตาโฟไหม
เราขายในในราคาที่แบบเติมน้ำร้อนไง
อื
เรา
ใคร
ม
ก็เออเพื่อนน้ำร้อนเนี่ย
ที่ไม่เคยกินลองกินเนาะเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ก็คือ พูดจริง ๆ นะถ้าพวกคุณจะกินคุณเดินมากินทั้งวันเนี่ยก็ได้
ลองดูจะได้รู้รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆอร่อย
รู้สึกว่าร้านนี้นี่คือจะเจียวจ้าว
เออ
กินเย็นตาโฟ
ตั้งแต่ตื่นนอน
เออ
ใช่
จนถึงก่อนจะนอนนะคะ
ถ้า
ต้อง
ของลุงจิม
เออ
ต้องถามก่อนว่าถ้าเอามาม่าไปอะ
แล้วถือ
เออ
คิดดีๆ
ให้ลุงจิมทำไมอะ
พวกคุณจะเอาน้ำร้อนไปที่ไหน
ก่อนนะ
คุณก็ต้องเอาเอาน้ำร้อน
ไม่ใช่
พี่หนูออกจากร้านแกเมื่อวานนี้นะหนูจะ
กินแห้งกินแห้งกินแห้ง
กินแห้ง
ไปสั่งน้ำร้านพี่เหน่งพี่เมย์นะหนูเป็นปั๊มปั๊มเบอร์เปอร์
อ่ะ น่าเห็นไหม
หนูบอกว่า
เชื่อหรือยัง
เขา เขาเขาเขาบอกว่าอะไร
เออแบบนั้นน่ะผมผมเป็นขั้นต้น
อยากกินน้ำโค้ก
โอ้
มันเป็นปั๊มปั๊มเบอร์เปอร์เหมือนกับ
ใช่ผมเป็นแบบนั้นแหละวันแรกอ่ะ
เหมือนกับเสียเส้นยังไงไม่รู้
ใช่เสียเส้นผมเลยผมผมผมเอาผมเอาแต่ข้าวต้ม
อะไรน้องนกอะไรเมื่อกี้ทำท่าอะไรอ่ะ
หนูเมื่อวานนี้หนูมาอุดหนุนร้านของพี่ชีต
ผมไม่เอามาม่าผมไม่เอาเส้นไง
จ้า
แล้วคราวนี้นะ
ผมเอาแต่มาผมเอาข้าวต้มนะผมไม่เอาผมไม่เอาเส้น
กินเข้าไปปุ๊บ แล้วไปหาน้ำกิน
เนี่ยจริง
จ้า
ว่าจะไปสั่งน้ำโค้กก็เลยว่า
ๆเนี่ยผมเอาผมเอาผมเอาข้าวต้มเห็นไหมผมไม่เอาเส้นกลัว
คือเหมือนกับเป็นปั๊มปั๊มเบอร์เปอร์
อันนี้อันนี้มันเป็น
อ้าว
อืม
จุดขายของเรา
เออ
ใช่
กินแล้วเสียเส้น
ไอ้กินแล้วเสียเส้นมันเป็นจุดขายของร้านเลยนะ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครๆก็อยากลองว่าจะเสียเส้นจริงไหม
เสียเส้นเพราะว่าเสียสติ
เนี่ยเนี่ยอันนี้เริ่มไปแล้ว
เสียสตินี่อะดิ
เนี่ยเริ่มไปแล้วเนี่ย
ก็จะกินแล้วก็จะอ่าล่ำทั้งวันอะไรประมาณ
ร้านนี้ร้านคนดัง
เออลำทั้งวันลำทั้ง
นี้อ่า
อาชิต
วัน
อันนี้ก็
ดี
ร้านนี้เขาเรียกว่าร้านคนดัง
อืมร้านคน
ร้านคนดัง
ดังทุก
ดัง
ก็
ดังตั้งแต่เช้าตั้งแต่
คน
ฝั่งฝั่งตรงข้ามจนจนได้ร้องขอว่า
ตั้งแต่เต๋อบอกนอนไม่หลับ
พี่เปิดร้านสายๆได้ไหม
เออ
เออ
ผมบอก
น้องเต๋อนอนยังไงบอก
โน่นอยู่ฝั่งโน้นเสียงก็ยังไปถึงอยู่โน่นเลย
นอนไม่หลับเลย
ใช่
นู่นน่ะ
อาชิตบอกไม่จำกัดเดซิเบล
เสียงถึงนู่นเลยเหรอคะ
ขนาดพี่อนุวัฒน์อยู่ไกลๆนั่นน่ะ
ถึงโน่นเลยเสียงเขาอ่ะ
ปิดสี่ทุ่ม
ยังได้ยิน
เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่ม
นี่คือร้านของคนดังนะคะ ร้านของคนดัง
นี่ FC มาแล้ว FC เชิญค่ะ
อันนี้
คือได้ยิน
อันนี้วันนี้วันนี้ฟรีให้ FC ฟรีใช่ไหมไอเชฟ
ครับผม ใช่นี่ไงนี่ไงโจ๊กของพ่อ
ได้ยินทั้งหมดในละแวกนี้
รับได้
ไง
นะคะร้านคนดังร้านเสียเส้นของเรา
เลยค่ะวันนี้วันนี้ FC ฟรี
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ
เมื่อคืนนอนอยู่ที่
คลิปนี้
อืม
อะไร
ฝากไว้ที่นี้นะคะขอบคุณคุณแม่ที่มาจาก
วังม่วง
บ้านม่วง
ระยองนะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะที่ว่าของ
บ้านม่วง
FC เปิดร้านแล้วก็
ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านเจียวจ้าวเจียวจ้าวมากค่ะพวกเรา ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของ DB Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม sea buckthorn พับเบต้ากูแคน DP Coffee DP โกโก้รวมถึงส้มปูปาริจิตนะคะ อย่าลืมสนับสนุนกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมสั่งไอ้น้ำช่องยูทูบเบอร์ที่ FC รักได้เลยนะคะ คลิปนี้แอนนุกี้นะคะ ตอนแรกก็มามีลำตอน9โมงนะคะ เห็นพี่ๆเขาเรียกนะคะ แตกแตนกันมากนะคะ ก็คือเป็นการบางทีอาจจะมีพูดคุยที่มันเหมือนกับอ่าทั้งสนุกสนานหรือว่าเสียงดังกันไปบ้างนะคะ FC ก็คงจะไม่ถือสากันเนาะเพราะพวกเราก็อยู่กันแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ